บทที่หก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี เททะวะเมภิกขเวอันตาปปะชิเตนะภะ นะเสวิภัตตภา โยจายังกาเมสุกามะสุขติกานุโยโคโนคัมโมโปทุชนิโก อนัยโยอนัตถสติโตโยจายังอัตถกิระมัฏฐานุโคโนโค ทุกโขอนะริโยอนัตถสติโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังจิโกมะโคเสยทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะนัมปิทุกขังโสกปะริเวเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัพพโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ยิบยัมปิฉัง นะภรติตัมปิทุกขังสกิเตนะปัจจุทาปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโอโนภวิวิกานันทิราคะสหคตาตตระตัตตราภินันทินีเสยทีถังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปะนินิสังโคมุตติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุ จังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุตเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจจเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเก สมาลเก เจ็ดครับ สัพพรังหมเกสัสสมณพราหมณียา ปะยายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสะพลันธรรมเก สัสสมณพราหมณียาปชายะสัทเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุตตปาทิอกุปปาเมวุมุติอยมันติชาตินัตถิธานิพุนัปปโวติอิทะมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจจะปนะเวจจากรณัสมิง พัญญมานิอายันสมโตโกทัญญสสะวีรชังวิตมรังธรรมจักขุงอุทปฏิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปะวันติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกกุมภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภานาทิยังอิสิปตาเนภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตังอัปปะปฏิวัติยังสมเนนะ วาภราหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพลันธมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติกุมภานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวะจิงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวะจิงสานัง เทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสมุทธมนุสสาเวสุงยามนังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง
เป็นรถ รัดเนี่ย นะเนี่ยกาแฟเกิด
ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรณมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปะนะเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะติวัตติยังสมเนนะ วาพราหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพลันหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติอะเทนะคะเนนะเตนะ มุหุตเรนะยาวะพรันหมะโอกาสัตโตอภุตกันจิอายัญจะ ทะสะสะอสีโรกะธาตุสังกปิสัมปะกัมปิสัมปเวที อัปปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติอิทังอายัสสมโตโกทัญญัสสะนัญญาโกทัญโยเตตวะนามังอโหสีติ